สวัสดีครับ ผมวิทย์ CI Hobby วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของ สิทธิประโยชน์หลังจากที่ท่านซื้อรถวิทยุบังคับ TRAXXAS นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์เนี่ย ก่อนอื่นท่านก็ต้องทำการลงทะเบียนของสมาชิกนะครับ หลังจากที่ท่านซื้อ รถวิทยุบังคับ TRAXXAS แล้วนะครับ จากตัวแทนหรือว่าที่ร้านของเรานะครับ ท่านจะได้รับใบลงทะเบียนสมาชิกใบนี้นะครับ ใบนี้จะเป็นใบที่ท่านให้ท่านกรอกข้อมูลนะครับ รายละเอียดของตัว ท่านนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะมีในเรื่องของ serial number นะครับ serial number ก็คือจะอยู่ในตัวรถนะครับ ผมจะยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดู อย่างเช่นตัวนี้นะครับ1กับ16 serial number จะอยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ใต้ท้องนะครับ อยู่ตรงเพจนะครับ ก็จะมีขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ให้ท่านกรอกลง ในใบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของชื่อนะครับ ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ส่วนล่างลงมาเนี่ย อันนี้จะเป็น ข้อมูลที่ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ ก็ เราจะเก็บเป็น record นิดนึง นะครับ หลังจากที่ท่านกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบนี้สามารถส่งตรงมายังเราก็คือ CI HOBBY หรือว่าส่งกลับไปยังร้านที่ท่านซื้อ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับของเรานะครับที่ท่านซื้อรถบังคับ นะครับ หลังจากที่เรานะครับได้รับข้อมูลจากท่านแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเก็บเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ ทำบัตรสมาชิกให้ท่านนะครับ บัตรสมาชิกของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะส่งไปตามที่อยู่ที่ท่านระบุไว้ในใบลงทะเบียนสมาชิกนะครับ ในกรณีที่ท่านยังไม่ได้บัตรนะครับ ท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ เป็นสมาชิกได้นะครับ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ1นะครับในเรื่องของการซื้อสินค้านะครับใน product ต่างๆ ท่านจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง 30% นะครับ ขึ้นอยู่แต่ละ product ของสินค้านั้นนะครับ 2 ในเรื่องของการประกันสินค้านะครับ 3 ในเรื่องของการ แลกซื้อเข้าโปรแกรมเครื่อง ERP นะครับ หรือว่าการ turn เครื่องนะครับ 4 ในเรื่องของการบริการนะครับ ท่านจะนำรถมา ให้ช่างเราเปลี่ยนอะไหล่หรือว่าจะตกแต่งเราจะไม่มีค่าในเรื่องของค่าแรงคิดเพิ่มเติมนะครับ เราจะบริการให้ท่านฟรีนะครับ สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงในเรื่องของการเคลมสินค้านะครับ ในเรื่องของการเคลมสินค้านะครับ หลังจากที่ท่านซื้อสินค้าภายในระยะเวลา 90 วันนะครับ หลังจากที่ท่านซื้อแล้วมีการใช้งานที่ผิดปกติ ท่านสามารถส่งให้ทาง CI Hobby เป็นผู้ตรวจสอบได้นะครับว่าสินค้าของท่านมีความผิดปกตินะครับ โดยที่ท่านนำสินค้าที่มีความผิดปกตินะครับ ส่งมาที่ CI Hobby พร้อมกับให้ช่างฝ่าย TECHNIC เป็นผู้ตรวจเช็คนะครับ ถ้าช่างฝ่าย TECHNIC เป็นผู้ตรวจเช็คแล้วว่าสินค้านั้นมีความผิดปกติจริงนะครับ เราจะทำการเคลมสินค้าให้ท่านทันทีนะครับ ในกรณีที่ ท่านนำสินค้ามานะครับ สินค้านั้น ท่านอยากแกะ หรือว่าดัดแปลง ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ให้นำมาในสภาพนั้นนะครับ แต่ในกรณีที่ทางช่าง TECHNIC ของเราเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีความผิดปกตินะครับ เราจึงต้องส่งไปให้ทาง TRAXXAS USA เนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบนะครับ คือในช่วงเวลาที่ตรวจสอบเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงว่าระยะเวลามันจะนาน เพราะว่าเราจะมีตัวสำรองใช้ให้ท่านไปเล่นก่อนได้ ครับ ก็อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับสำหรับสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับนะครับ ฉะนั้นท่าน จึงควรเรียกร้องสิทธิ์นะครับ ในกรณีที่ท่านซื้อรถวิทยุบังคับ TRAXXAS นะครับ ท่านต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดสมาชิกให้ครบนะครับ หรือว่า 2 ในกรณีที่ท่านซื้อรถมือ 2 ต่อจากบุคคลอื่นนะครับ ตรงนี้ท่านก็ต้องตรวจสอบว่ารถคันนั้นน่ะมีบัตรสมาชิกหรือไม่นะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ท่านจะได้รับ นะครับ ก็สามารถติดตามคลิปดีๆ แบบนี้ได้ทางเว็บไซต์ cihobby.com นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ